กรุงเทพเป็นสถานที่ที่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งกรุงเทพฝั่งพระนครและกรุงเทพฝั่งธนบุรี ก็มีเสน่ห์ที่น่าสนใจแตกต่างกันไป วันนี้เราขอแนะนำทริปเที่ยวกรุงเทพ1วันในย่านฝั่งธน ตั้งแต่วงเวียนใหญ่ไปจนถึงตลาดพลู จะมีที่ไหนกันบ้างตามมาดูกันได้เลย เริ่มทริปที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งประดิษฐานอยู่ใจกลางวงเวียนใหญ่ค่ะ ผู้คนนิยมมาขอพรเรื่องการปลดหนี้สิน การค้าขาย การงานและด้านการเรียน โดยมีอุโมงค์คนเดินจากทางเท้าเข้าไปถึงอนุสาวรีย์ได้ บริเวณใกล้ๆกันยังมีสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ ซึ่งเป็นสถานีต้นทางของทางรถไฟสายแม่กลอง ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นมุมถ่ายรูปแนวสตรีทได้ดีเลยทีเดียว เรามาต่อกันที่วัดอินทารามวรวิหารหรือวัดบางยี่เรือนอกค่ะ ในพระอุโบสถจะพบกับพระประธานนามว่าพระพุทธชินวรที่เก่าแก่ให้ทุกคนได้กราบสักการะ วัดนี้มีความสำคัญมากคือเป็นวัดประจำรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นอกจากนี้ยังมีจุดสำคัญที่ต้องไปกราบสักการะขอพร คือพระเจดีย์กู้ชาติถึง2องค์ ซึ่งประดิษฐานพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี และพระอัครมเหสีของพระองค์ไว้ วัดราชคฤห์หรือวัดบางน้ำวนค่ะ จุดเด่นของวัดนี้คือวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางนอนหงายหรือปางถวายพระเพลิง อีกชื่อหนึ่งนามว่าหลวงพ่อสุขสบาย ท่านเด่นในเรื่องขอพรให้ชีวิตมีความสุขความเจริญ มากด้วยเงินทอง นอกจากนี้ยังมียอดเขามอที่สร้างด้วยหินจากทะเล ตัวอาคารเป็นสถาปัตยกรรมไทยแบบจตุรมุข ภายในประดิษฐานพระพุทธบาทจำลองไว้อีกด้วยศาลเจ้าพ่อพระเพลิงค่ะ เทพเจ้าแห่งไฟที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจีนในย่านตลาดพลู ส่วนมากจะมาไหว้ขอพรในโอกาสขึ้นบ้านใหม่ ต้องการให้ท่านช่วยป้องกันเรื่องอัคคีภัย บางคนก็มาถวายเทียนแดงบูชาเพื่อขอเรื่องการงาน ซึ่งมีหลายคนที่ขอและประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียว เรามาที่จุดสุดท้ายกันแล้วค่ะ นั่นก็คือตลาดพลู ตลาดเก่าแก่ของชาวฝั่งธนบุรี ซึ่งเดิมเป็นถิ่นฐานของชาวจีนที่มาอาศัยอยู่ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี ทำให้ตลาดนี้เต็มไปด้วยร้านอาหารเก่าแก่ขึ้นชื่อ และร้านอาหารสตรีทฟู้ดอีกมากมาย อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟตลาดพลู แถมยังมีมุมสวยๆในสตรีทให้เราได้เดินถ่ายรูปได้อีกด้วยค่ะ ถ้าวันหยุดเพื่อนๆไม่ได้ไปไหนอยากให้ลองมาเที่ยวย่านฝั่งธนกันได้นะ